แล้วก็รับความล่มจมไปไม่หยุดไม่ถอยกี่กับกี่กันไม่มีวันอิ่มพอไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายคือกิเลสหลอกสัตว์โลก นี่เป็นเรื่องของกิเลสส่วนธรรมนั่นก็เกิดที่ใจอยากทำบุญให้ทานอยากรักษาศีลอยากเจริญเมตตาภาวนามีความเฉลี่ยเผื่อแผ่มีจิตใจอันกว้างขวางเบิกบานไปที่ไหนไม่ตีบตันอั้นตู้มีความเสียสละเห็นสัตว์สงสารสัตว์เห็นคนที่ยกยากจนเข็ญใจสงสารเฉลี่ยเผื่อแผ่ตามเกิดตามมีไปอย่างนี้เรียกว่าธรรม ธรรมเกิดขึ้นที่ใจของผู้นั้นผู้นั้นเสียสละลงไปเรียกว่าบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญธรรมนี่ต่างกันอย่างนี้ที่เวลาบำเพ็ญหนักเข้าหนักเข้าก็ <coughs> ธรรมนี่ก็ส่งผู้บำเพ็ญให้ดีขึ้นหนาขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายถึงแดนสวรรค์นิพพานไปได้โดยไม่ต้องสงสัยเพราะอำนาจแห่งธรรมที่เราสร้างขึ้นภายในจิตใจของเราด้วยกันกับกิเลสนั่นแหละ กิเลสมันก็สร้างไฟนรกขึ้นที่หัวใจของเราเวลาไปก็ใจดวงนี้ละไปลงนรกเพราะกิเลสพาสร้างให้พากันจำเอาไว้ <coughs> นี่วันนี้พระลูกพระหลานมา มากราบมาไหว้ครูบาอาจารย์และมาบำเพ็ญกองการกุศลก็เป็นโอกาสอันดี <coughs> ที่จะได้แนะนำสั่งสอนให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้รักธรรมรักวินัย อย่ารักสิ่งใดในสามเดือนโลกธาตุนี้ยิ่งกว่าธรรมกว่าวินัย อันเป็นองค์แทนของศาสดาและจะเป็นองค์ผู้ลื้อฟื้นเราทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง นอกจากนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะมายกมาลื้อฟื้นหรือมาฉุดมาลากเราให้หลุดพ้นจากทุกข์ นี้ไปได้นอกจากศาสดาอุเบกประทานบันไดหรือคำสั่งสอนไว้เรียกว่าสวากขาตธรรม ตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้ว ไม่มีผิดมีพลาดคือศาสดาองค์เอกนี่แหละสอนโลกให้เรายึดเอาสวากขาตธรรมพระวินัยก็ตรัสไว้ชอบแล้วอย่าฝืนฝืนลงไปเป็นบาปเป็นกรรม ตามอำนาจแห่งอันนี้มันวิ่งเวียนอะไรนี่เหรอ <coughs> มันวิ่งเวียน <coughs> ฝืนลงไปก็เป็นไปตามอำนาจแห่งบาปแห่งกรรมนั่นแหละหมุนเป็นไฟเผาเราอันนี้ส่วนธรรมก็เหมือนกัน หมุนลง ลงไปอ้าวเอามาแล้วมันจะล่มนะนี่ไม่ได้มันเป็นยังไงไม่รู้นะ วิ่งเวียนนะเป็นอะไรไม่รู้ วิ่งเวียนหมุน มันหมุน
พักครับผม
เออมาพักแล้วก่อนไหนเอายาอะไร อะไร พูนพิพูนประสิทธิ์มาจากนี้นะ โน่อย่างนี้แล้วเห็นไหมล่ะ หมุนหมุนนี่นี่นี่ล้มเดี๋ยวนี้เลยนะล้มได้เลยเออ เออมันเป็นยังไงไม่ทราบมันเป็นยังไงไม่ทราบ โอ้กำลังเทศอยู่นะ มันทำไมวิเวียนมันลืมตามามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันจะล้มในขณะที่เทศอ่ะเนี่ยเนี่ยกำลังมันยังเป็นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เดี๋ยว เอานี่ยังไงโอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ มันเส้นอะไรเนี่ยเส้นนี่มันเป็น มาเอาน้ำมา เออ เอาเดี๋ยวก็หาย มามันวิ่งเวียนอ่ะ อืม เออเอาละทีนี้พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สงบของมันเอง มันสงบของมันเอง มันไม่เคยเป็นนะเพิ่งมาเป็นนี้เป็นครั้งแรกในขณะที่เทศอยู่บนธรรมาสน์ไม่ว่าเทศที่ไหนไม่เคยเป็น เพิ่งมาเป็นเอาเดี๋ยวนี้เอง นี่เป็นครั้งแรกต่อไปจะเป็นครั้งที่สองที่สาม ต่อไปดีมาดีตกธรรมาสน์นะอ้าวจริงๆงั้นแล้วมันเริ่มบอกแล้วนี่อืม เอาละนั่นไม่ต้องเอาไปนั่งตามงานธรรมดา เอาไปนั่งสบายสบายธรรมดา นี่สอนพระลูกพระหลานก็ยัง ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้พากัน รักเทิดทูนพระพุทธเจ้าคือพระธรรมพระวินัย อย่ารักสิ่งใดติดใจในสิ่งใดนอกเหนือไปจากธรรมและวินัย ให้ยึดอันนี้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ท่านทั้งหลายจะมีสรณะตลอดไป สรณะคือพระพุทธเจ้าองค์ศาสดาจะอยู่ กับเราผู้รักธรรมรักวินัย ผู้รักธรรมรักวินัยนี่มีใจอันอบอุ่นไปอยู่ที่ไหนอบอุ่นชื่นใจ สบายนี่แหละหลักอันนี้เป็นหลักประกันตัวของเราไม่เดือดร้อนวุ่นวายขอให้มี ศาสดาประจำตนคือเป็นผู้รักธรรมรักวินัย เทิดทูนธรรมเทิดทูนวินัยตลอดเวลาผู้นี้แลเป็นผู้เทิดทูนตนตลอดจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางได้นะแล้ววันนี้ก็คงจะเทศเพียงเท่านั้นนะดูอาการมันไม่ค่อยดีแล้วนะ ขอความสวัสดีจึงมีแก่พระลูกพระหลานการเทศธรรมะที่สูงกว่านี้ก็เลยไม่เทศละเอาจุดนี้นะจุดสวากขาธรรมคือธรรมวินัยเนี่ยเอาเดินตรงนี้ให้ดีพระนิพพานจะไม่นอกเหนือจากนี้ไปอย่าไปมองพระนิพพาน มองที่ไหนให้นอกเหนือไปจากธรรมจากวินัยมองตรงนี้จุดนี้ถูกต้องเลยปฏิบัติตามนี้เราจะพุ่งพุ่งถึงเอาละพอ เออ
กราบพร้อมกันกราบพร้อมกัน
เออ
ไม่อยากให้กราบคนละเทือก
อืม ว่าเป็นไง
กราบงามๆนะ
เออกราบซะกราบซะโอ้มีอะไรบ้างวะมีอะไร เออเออเอากราบซะ เออมันเป็นยังไงวันนี้นะ เออ เออ อืม อ่าละอืม ก็ไม่บอกไม่กล่าวนะเฉยๆนะ กำลังเทศน์มันไม่ได้บอกไม่เตือนอะไรเลยนะ หมดเวลาพอจะรู้เรื่องบ้างมันมียิบยับ ลักษณะยิบยับในประสาทส่วนเหล่านี้นะ นี่แปลกๆพอมันเตือนอย่างนั้นก็เลยลืมตามมาที่ไหนมันกำลังหมุนแล้ว ถ้าหมุนอย่างนี้ล้มนะ ถ้าเลยจากนั้นไปล้มนี่เรารู้ก่อนแล้วเราก็เลยหยุดจ้ะ มันเป็นอย่างนั้นนะ เส้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นเส้นบ่านี่ พอกดเส้นนี้อ่อนลงแล้วจะสบายนี่เส้นนี้ เราเคยตีนี่ นี่ พอตีนี่มันจะสงบลง เส้นบ่าสำหรับเราเองเส้นบ่าขวา ตึงกว่าเพื่อนพอตีนี่ลงไปแล้วจะสงบลงเป็นอย่างนั้น
บูชากัณฑ์เทศน์พระหลวงตาเจ้าค่ะ
เออเออมาโธ่ มาเรื่อยๆเออ นี่แล้วปัจจัยก็มาอย่างนี้ พอมาอย่างนี้แล้วก็ เข้าบัญชีบัญชีแล้วก็ออกซื้อทองซื้อทองอะไรเรื่อยๆกำลังเร่งไปอย่างนี้เร่งทอง เร่งทองกับเร่งเงินก็เดียวพอเร่งเงินเข้ามาก็หนุนทองเข้าไป อืมเข้าไปเรื่อยๆจะให้ทันเหตุการณ์
แล้ว แล้วหรือยัง อ้าวแล้วสักที
อืม
ลึกตรงไหนลึกสุดหัวใจ
ฮะ หืม
บอกหนูนี่ฟังเทศหลวงตาเป็นยังไงเก็บฝังใจใส่ใส่ใจฝังไว้ให้ลึก
อะไร อืม
ลึกเท่าไหร่ลึกสุดหัวใจ
อืม อืม แล้วนี่เทศไม่ได้เต็มไม่เต็มเลยอันนี้มากันมา ตั้งใจจะสงเคราะห์พระทั้งหลาย แต่มันก็มาเป็นอย่างนี้เสียวันนี้ก็มาเรื่อยเรื่อยเรื่อย วัดดอยธรรมเจดีย์นี่ ฝังลึกมากสำหรับกับเราตั้งแต่ก่อนนะ พอเราไปถึงวัดดอยธรรมเจดีย์นี้เราจะขึ้นนู่นเลยนะ ขึ้นสถานที่นู่นเลย ไปทีไรปั๊บเนี่ยเป็นเองมันเป็นเองปั๊บมันขึ้นเลย ขึ้น จนกระทั่งขึ้นไม่ได้แล้วอย่างทุกวันไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้ไปก็ไปนอนเอกเขนกที่ศาลาจากนั้นก็ลงมาแต่ก่อนมาปั๊บเนี่ยไม่มีใครทันเห็นเนี่ยขึ้นแล้ว ขึ้นบนหลังวัดเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ อย่างนั้นจึงว่าไม่ลืมไม่ลืมเลยเรียกว่าฝังลึกไม่ลืมเลย ไม่มีขยับเขยื้อนไปไหนเลยแน่ แน่ เป็นอย่างนั้น วันนี้ปกติ เราก็เคยไปเคยมาอยู่แล้วนะ คือจะขึ้นไปเที่ยวภูเขานั่นก็มาพักวัดดอยธรรมเจดีย์ก่อน แล้วขึ้น อันนี้เวลาลงมาจากภูเขาที่เป็นแดนบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ข้างกว้างขวางมากนะ ข้างบนนู่น คือเลยจากวัดดอยธรรมเจดีย์นี้ก็เข้าป่าเข้าเขาไปลึกๆมันเป็นสายทาง ที่เหมาะสมกับพระกรรมฐาน ไปนี่เข้าไปวัดดอยธรรมเจดีย์ก็พักที่นั่น พอได้จังหวะนี้จากนั้นก็ขึ้นเขาเลย นี่เวลาจะลงมาก็ลงมามาที่นั่นแล้วที่นั่นก็เหมาะดีอยู่แล้วอยากกลับไปวัดเมื่อไหร่ก็กลับกลับส่วนมากก็คือกลับไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนั่นแหละ ออกจากนี้ก็ไปหนองผือออกจากหนองผือมาก็มานี่แล้วขึ้นนี่ แต่อย่างนั้นเป็นประจำ เราเราพูดจริงๆนะ เราไม่มีคำว่าจืดจางเลย <laughs> มัน ไม่มีเลยนะ คำว่าจืดจางไม่มีเลย รสชาติว่านิพพานเที่ยงเข้ากันได้ผึ่งเลย เพราะงั้นมันถึงออกน้ำตากิริยาของธาตุของขันธ์ของสมมุติมันแสดงของมัน แต่ธรรมชาตินั้นไม่มีอะไร อันนี้เกี่ยวกับสมมุติที่อย่างที่ว่า สะดุ้งไปหมดนั่น กับน้ำตา พรากทันทีเลยใครไปเรียกที่ไหน นี่แหละสมมุติมันหวั่นของมัน เพราะอำนาจแห่งความอัศจรรย์ล้นโลกล้นสงสารเป็นเครื่องกระทบกับอันนี้อันนี้ก็ขึ้นทันทีเลยเป็นอย่างนั้นนะ แต่ธรรมชาตินั้นไม่มีอะไรก็นอกอันนี้ไปแล้วนี่จะมีอะไร มีแต่อันนี้แสดงตัวเต็มที่ พอผางขึ้นมาเท่านั้น ก็ตั้งแต่วันเกิดมาเราไม่เคยเห็น บำเพ็ญธรรมมาเท่าไหร่เท่าไหร่ จะไม่เคยเห็นเคยเห็นดังที่พูดที่ว่านี่นะเฮ้ย ไปหาธรรมหาที่ไหนหาที่ไหน มันแบกกลดสะพายบาตรขึ้นเขาลูกนั่นลูกนี้ ไปหาธรรมธรรมอยู่ที่ไหนที่ไหนคือการแสวงหานั้นก็ถูกต้องแล้วใช่ไหมล่ะแต่มันยังไม่เจอพอมันมาเจอนี่จึงมาว่าธรรมอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่นี่ความหมายว่าอย่างนั้น เนี่ยเฮ้อธรรมอยู่ที่ไหนธรรมอยู่ที่ไหน นี่ มันอัศจรรย์นะ โอ้ยเพราะฉะนั้นถึง จวนจะตายเท่าไหร่ยิ่งเร่งอัดเร่งทำ ไอ้เรื่องที่จะมาคิด เรื่องโลกเรื่องสารเขาจะมาโจมตีอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยมันขี้ มันมูดมันคูดเอามายุ่งทำไมใช่ไหม สิ่งที่เลิศเลอคือทองคำทั้งแท่งกับมูดคูดต่างกันยังไงเพียงเท่านี้ที่เราเทียบกันด้วยวัตถุนะ วัตถุหนึ่งคือมูดคือคูดวัตถุหนึ่งคือทองคำทั้งแท่งเท่านี้มันก็จนเทียบกันไม่ได้แล้วและธรรมชาติอันนั้นกับโลกสมมุตินี่เป็นยังไงกันอีกนั่นทีมันเข้ากันไม่ได้ อืมเดี๋ยวคิดว่าตั้งแต่เกิดมานั่นที ไม่เคยมันผางขึ้นมาที่นั่นทีเดียวเท่านั้นมันก็พังไปหมดทุกอย่าง ร่างกายนี้ไหวประหนึ่งว่าโลกธาตุ สะเทือนสะท้านไปหมดเลย ความแปลกประหลาดอัศจรรย์ เพราะงั้นเราจึงไม่มีคำว่าจืดจางวัดดอยธรรมเจดีย์ไม่มีเลย แต่ก่อนมาปั๊บนี่ขึ้นเลยขึ้นไป ไปลำพึงลำพันนู้ อยู่ด้วยความซึ้ง ในบุญในคุณสถานที่ <coughs> นี่ยกตัวอย่าง อย่าว่าเรา อย่าไปคิดนะว่า ว่าวัดลอยพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเอาต้นโพเป็น สรณะคู่เคียงกับพุทธศาสนาคืออะไรพระองค์ตรัสรู้ใต้ร่มโพเข้าใจไหมร่มโพนี่ท่านอะไรลืมพระเนตรบูชาอยู่แห่งละเจ็ดวันเจ็ดวันนั้นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ มันดูนานแล้วนะ บูชาคุณต้นโพเท่าไหร่นั่น ต้นโพมีคุณแก่พระองค์ขนาดไหนคิดดูสินั่น นี่แหละจึงได้ยกต้นโพนี้ขึ้นเป็น คู่เคียงของศาสนาตลอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นี่ มันเป็นอย่างนั้นนี่ก็เหมือนกันพอไปปั๊บดีขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันเป็นอยู่ในจิตนะ เป็นอย่างลึกซึ้งมากพูดไม่ถูกอืม นี่ที่เราทำอัศจรรย์อย่างนี้แล้วเป็นยังไงศาสนามีไหมมรรคผลนิพพาน ก็เมื่อมีผู้ปฏิบัติอยู่ตามสวากธรรมที่ตรัสไว้แล้วเรียบร้อยเป็นทางอันสมบูรณ์ราบรื่นดีงามถึงมรรคผลนิพพานไม่มีแง่สงสัยแล้วจากสวากขาตธรรมพระพุทธเจ้าและพวกนี้มันพวกหูโหนกตาบอดมันจะมาเก่งกว่าพระพุทธเจ้าได้ยังไงใช่ไหมพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยนี่เนี่ยสาวกทั้งหลายที่สังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเราก็ตรัสรู้ด้วยสายทางที่เป็นสวากขาตธรรมนี้ทั้งนั้นทั้งนั้นนั่น แล้วเคลื่อนคาดไปไหนขอให้มีผู้ปฏิบัติเถอะนะว่างั้นเลย ถ้าไม่มีผู้ปฏิบัติก็กอดคัมภีร์เฉยๆก็เป็นหนอนแทะกระดาษอยู่อย่างนั้นนะ ไปกอดคัมภีร์มาแล้วก็มาอวดกล้ามนะมาเรียนได้ชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นนั้นชั้นนี้แล้วก็ดินเหนียวติดหัวเข้าไปก็ว่าตัวมีหงอนยิ่งไปใหญ่นี่สั่งสมกิเลสจากการเรียนธรรม ถ้าเรียนธรรมเพื่อปฏิบัติเรียนว่าอะไรผิดถูกตรงไหนดูตรงนั้นแก้ไขตัวเองไปอ่านไปไหนผิดตรงไหนแก้ไปเรื่อยแก้ไปเรื่อยแล้วออกปฏิบัติฟัดกันเลยกับกิเลสนั่น นี่เรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ถูกต้องตามสวากขาตธรรมเรียนเฉยๆเรียนไม่มีหวังมรรคหวังผลเรียนธรรมแล้วเอาธรรมนี่เข้ามาเป็นพื้นฐานเหยียบขึ้นของกิเลสให้กิเลสเหยียบย่ำทำลายธรรมเวลานี้ มีอยู่ทุกแห่งทุกหนเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วเวลานี้ก็มีแต่หลวงตา ที่มีจะว่าคัดค้านหรือไม่คัดค้านก็แล้วแต่ คืออันหนึ่งพูดออกมามันฟังไม่ได้ อย่างนี้เอาธรรมมาไปพูดกันก็เหมือนกับว่ารับกันต้านทานกันเข้าใจไหมล่ะนี่แหละที่เราต้านทานอยู่ทุกวัน คืออันหนึ่งเป็นของจริงอันหนึ่งเป็นของปลอมเข้ามาแง่ไหนมีแต่การทำลายศาสนาทำลายศาสนาที่ทรงสอนไว้แล้วโดยถูกต้องทั้งนั้นน่ะ มาทำลายทั้งนั้นทั้งนั้นค้านกันค้านกันปัดกันอยู่ก็เพราะอันนี้เป็นของปลอมเข้าใจหรือล่ะนี่แหละที่เนี่ยคัดค้านต้านทานกันเรื่อยมาดังที่เห็นกันอยู่นี่ก็เพราะมันมีแต่กาฝากกาฝากเข้าไปกัดตับกัดปอดศาสนาให้แหลกเหลวสิ มันไม่มีอะไรออกมาแง่ไหนมุมใดมีแต่แง่แต่มุมที่จะทำลายศาสนาและทำลายศาสนาทั้งนั้นแล้วผู้ปฏิบัติตามศาสนธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วอย่างสมบูรณ์แบบนี้มีอยู่ แล้วท่านจะยอมยังไง ใครจะไปแตะต้องพระพุทธเจ้าได้ใช่ไหมตั้งแต่พ่อแม่ของเราก็มาที่ใครเก่งเข้าใจไหม อย่างใครจะมาฆ่าพ่อแม่หลวงตาบัวนี่ยังไงคอหลวงตาบัวนี่ขาดทันทีเลยเข้าใจไหมให้ถอยไม่ถอยเลยไม่ได้คำนึงว่าความมีความจนความโง่ความฉลาดฉลาดใครอยากตายเข้ามาเข้าใจไหม เข้ามาก็คอขาดเลยเขาไม่ขาดเราขาดให้ถอยไม่มีนั่นความรัก รักพ่อรักแม่รักอะไรรักพระพุทธเจ้าก็แบบเดียวกันนั่นเอง ทีนี้เมื่ออะไรเข้ามาผ่านเข้ามาทำลายศาสนธรรมก็เทียบเท่ากับทำลายพระพุทธเจ้ามันก็ต้องฟัดต้องเบี่ยงกันใช่ไหมล่ะนี่ความหมายว่าอย่างนั้นต่างหากนะ ผู้รักษาท่านรักษาผู้ปฏิบัติตาม ธรรมของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ชอบแล้วให้ความร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากันมาสำหรับผู้ปฏิบัติทั้งหลายท่านไม่มีเรื่อง ไอ้พวกที่มันไม่ปฏิบัติมันหาทำลายนั้นจุดนั่นเผานี่มันก็ตีกันนั่นตีกันนี่เรื่อยที่ผู้รักษารักษาอยู่มาทำลายทำไมมาเผาทำไมความหมายก็ว่าอย่างนั้น นี่แหละที่มันเป็นอยู่นี่นะ แล้วออกแง่นั้นออกแง่นี้ออกมาแง่ไหนมีแต่แง่ทำลายไม่ใช่แง่ส่งเสริมนะ มันน่าสลดสังเวชนะ เรียนนี้เรียนมากเลยนะเอาชื่อเอานามมาอวดโอ้มาเรียนชั้นนั้นชั้นนี้ฟ้าคุณเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณหรือเป็นสมเด็จสมเด็จอะไรก็ไม่รู้เลยแล้วมาเหยียบหัวพระพุทธเจ้าทั้งทั้งทั้งที่ดินเหนียวติดหัวแล้วก็ว่าตัวมีหงอนหงอนเลยเก่งกว่าพระพุทธเจ้าเหยียบหัวพระพุทธเจ้าลงไปสิฮะมันจะทนได้ยังไงดินเหนียวมันก็รู้หงอนมันก็รู้ใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็รู้ธรรมก็รู้สิ่งที่เป็นภัยต่อธรรมก็รู้อยู่นี่นั่นมันก็ปัดกันเรื่อยนี่เรื่องราวเป็นอย่างนั้น ศาสนาพระพุทธเจ้านี่คงเส้นคงวาหนาแน่นนะขอให้ปฏิบัติเถอะว่างั้นเลยเรานี่ยันเลยมีคนเดียวเราไม่ต้องไปหาใครมาจากไหนมาเป็นพยานเราแน่ในหัวใจ อืมอย่างที่ว่าอายตนะนิพพาน พอมันจ้าขึ้นมานี่มันถึงกันหมดเลยเดี๋ยวนั่นนั่นอายตนะนิพพานไปถามใคร ว่าไปนั้นเราก็เรียนเรียนแต่ก่อนปริยัติมันก็ไม่เข้าใจพอมันผางขึ้นนี่แล้ว เข้าใจหมดถามหาอะไร เท่านั้นเอง นี่อายตนะนิพพาน ประสานกันทันที เหมือนอย่างแม่น้ำในตกลงมาจากบนฟ้าเข้าลงมาพื้นมหาสมุทรพอตกปั๊มไปเป็นมหาสมุทรแล้วเข้าใจไหมล่ะ เป็นมหาสมุทรแล้วทุกหยดทุกหยาดของแม่น้ำที่ตกลงมา นี่ไม่ได้แยกแยะว่าเป็นน้ำประเภทไหนบ้างเลยล่ะมาจากเมฆไหนก้อนไหนไม่มีแล้วมาจากแม่น้ำแม่น้ำสายไหนสายไหนไม่มีลงถึงนั้นเป็นแม่น้ำมหาสมุทรเดียวกันหมดนี่จิตพอจ้าเข้าไปมันถึงกันทันทีเลย นึกว่าไง นี่แหละอายตนะนิพพาน ท่านจะถามใครที่ไหน เนี่ย นอกจากนั้นท่านจะไปหาอะไรอีกอายตนะนิพพานไปหาส่องอะไรส่องอะไรแล้วก็ไม่อยากส่องแม้แต่เราอย่างนี้ตัวเท่าหนูนี่เราก็ไม่อยากส่องถ้าส่องก็ไม่ได้เห็นแต่เสือแต่หมอนเต็มมัดคอมันติดคอมันอยู่นั้นมันจะส่องไปหาอะไรมันไม่เกิดประโยชน์เข้าใจไหม ถึงมีอายตนะนิพพานก็ไม่ส่องส่องแบบนี้ เข้าใจเหรอ เขาพูดเหมือนจะกัดจะฉีก แล้วมันก็มาเอากันนั่นเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นนะ เนาะมรรคผลนิพพานท้าทายคือความจริงล้วนๆไม่มีอะไรแตะต้องได้เลยกิเลสมันแหย่นู้นแหย่นี่ไอ้พวกโลกที่โลกตาบอดหูหนวกเชื่อไปตามกิเลสก็ไปพากันไป ทำลายมรรคผลนิพพานศาสนธรรมพุทธเจ้านี่ที่มันสลดสังเวชนะผู้ท่านปฏิบัติปฏิบัติอยู่ผู้ตัวตักตวงมรรคผลนิพพานท่านเอาของท่านอยู่ตลอดนะนี่คือผู้ปฏิบัติท่านตักตวงมรรคผลนิพพานเช่นผู้ปฏิบัติดีปฏิพ่ออยู่ในป่าในเขา แล้วพูดจริงๆนะ ผู้จะทรงมรรคผลนิพพานมากต่อมากเวลานี้เราพูดตามหลักความจริงจะมีในสายของผู้ปฏิบัติธรรมในป่าในเขา นอกนั้นเราก็ไม่ปฏิเสธแต่มีน้อยมากเพราะการสนใจและการปฏิบัติมีน้อยและไม่ปฏิบัติก็ไม่มีเลยแบกคัมภีร์อยู่ก็แบกไปเฉย ไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไร ขอให้มีประการปฏิบัติเถอะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสามแยกอันนี้แยกกันไม่ออกเลย กงแนวเลยอย่างว่าอากาลิโกอากาลิโกท่านสอนแล้วถ้าให้ฉันว่าท่านสอนว่าไงอีก อากาลิโกคือไม่มีการสถานที่เวลาเวลาสั้นยาวมาทำลายได้สำหรับคนที่ทำดีทำชั่ว กิเลสก็เป็นอากาลิโกทำชั่วลงไปเป็นกิเลสทันทีทำดีลงไปเป็นธรรมทันทีนั่น นี่เสมอกันไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่ากัน ใครจะมาทำลายว่างั้นแต่กิเลสมันอวดเก่งมันมักจะไปทำลายธรรม ธรรมก็ จะวิ่งตามกิเลสให้มันตัดคอออกด้วยนะที่จะไปตัดคอกิเลสไม่มีนะ คัดค้านกิเลสไม่ค่อยมีมีแต่เอากิเลสมาคัดค้านธรรม มากต่อมากเวลานี้ โอ้น่าทุเรศเหมือนกันนะ เอาละเท่านี้แหละนะ เออ ต่อไปนี่จะใส่สีก่อนนี่อ้าอ้าเอาละเดี๋ยวสักเดี๋ยวนี่ออกจากนี้ไปก็จะได้ไปเทศนะไปเทศที่สนามบินวันนี้บ่ายโมงนี่ก็พอดี อ่าเที่ยงครึ่งแล้ว แล้วก็บ่ายโมงแล้วก็ออกไปแล้วนะเออดีแล้วขอขอบบุญขอบคุณกับบรรดาท่านทั้งหลายมีท่าน อาจารย์แบนเป็นต้นที่ได้ช่วยกันเต็มเม็ดเต็มหน่วยสายกรรมฐานเหล่านี้เด่นมากในการช่วยชาติบ้านเมือง ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลรวมหัวกันมาอย่างนี้เรื่อยละเออเอาเอาละ เนี่ยนี่ยังไม่ได้พรจะเลย เออเออเราจะให้พรเอากราบจะเลยให้พรไป ไม่นานนะก็จะไป นั่นนะโอ้จะไป หมุนตัวตกธรรมะอยู่โน่นอีกจะว่าไงเออ